สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมวยไทย456ค่ะรอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของประชานิยมค่ะงวดประจำวันที่16สิงหาคม2567เลยค่ะ เด่นหน้าปกงวดนี้ค่ะมี0179ค่ะ2ตัว ก็จะมี03 04 05 06 08 93 13 14 15 16 18 73 74 75 76 78 93 94 95 96 98ค่ะ ดูข้อมูลของเขางวดที่แล้วงวดก่อนหน้านี้เขาหลุดงวดที่แล้วเขาก็มาจริงๆติดที่4บนนะคะ ให้41ติดที่41ตรงๆบนด้วย ดูย้อนหลังเข้าไปอีก5งวด นี่ค่ะข้อมูลเขา งวดที่แล้วเข้าที่4หลัก10บน ติดที่หลัก10บนตรงๆงวดก่อนหน้าหลุดนะคะบนไม่มางวดนี้มางวด รอลุ้นว่างวดวันที่16เดือน8เนี่ย4ตัวนี้จะมีเข้าไหมเลขแปลกจากเพื่อนมากเลย ดูประชานิยมต่อไปค่ะเลขหน้าหยดเทียนหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะดัชนีรายวัน หยดเทียนค่ะหลัก10รางวัลที่1งวดนี้ค่ะ0378ค่ะ นี่หลัก10ล่าง2ตัวมี1469ค่ะฝั่งนี้ งวดที่แล้วค่ะติดที่หลัก4หลัก10บนนะคะรางวัลที่1ล่างไม่เข้านะคะฝั่งนี้ เลขโครงสร้างค่ะ16ชุด16ชุดบนตรงๆค่ะงวดนี้ มี20 24 26 28 30 34 36 38 50 54 56 58 70 74 76 78ค่ะล่างค่ะ ล่างก็16ชุดตรงๆเหมือนกันค่ะมี10 13 15 18 40 43 45 48 60 63 65 68 90 93 95 98เลยค่ะ งวดที่แล้ว ไม่เข้านะคะล่างก็ไม่เข้านะ แอบไปดีโลกกันนิด ต่อไปเลยมังกรไฟค่ะหน้านี้ มังกรไฟงวดนี้ค่ะรางวัลที่1เด่น3 4 7ค่ะ3ก็จะมี3 2 3 5 3 8 7 7 2 7 5 7 8ค่ะเด่นหลักร้อยค่ะมี3 4 6 7จ้า เด่นท้าย2ตัวค่ะมี5 8 9ค่ะ5ก็จะมี5 1 5 4 5 6 8 8 1 8 4 8 6ค่ะ มังกรไฟงวดที่แล้วถือว่าเข้านะคะให้1 4ออก4 1ติดที่บนด้วยนะคะหลักร้อยหลุดนะคะ ล่างส่วนล่าง ให้เข้าแค่ตัวเด่นนะคะออก4 6จับ2ตัวไม่เข้านะคะมังกรไฟ ประมาณนี้จ้ะ อาจารย์ชัยแน่นอนค่ะงวดนี้ เด่นที่1กับ4นะคะ2ตัวเลขล่าง2ตัวเด่นที่0กับ2นะคะรางวัลที่1ค่ะ1กับ4มี1 5 1 9 4 5 4 9ค่ะล่างมี0 3 0 6 2 3 2 6ค่ะ เม็ดเดียวชุดเดียว4 5ค่ะ2 6ค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะอาจารย์ชัยค่ะ ข้างนี้ค่ะเลขธกสเลขออมสินค่ะใครชอบแคปไปดูได้ค่ะ1 2 3 4จ้า เทียบงวดที่แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าออกอะไร2ตัวรัฐบาลไม่เข้านะคะ หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะต่อไปเลยนะเสือจัดให้ค่ะ น้าเสืองวดนี้ค่ะจัดให้0ค่ะ0กับ4นะคะ ถ้า0 0 1 0 2 0 5 0 8 4 4 2 4 3 4 7 4 9ค่ะ ประชานิยมค่ะงวดที่แล้วไม่เข้านะคะน้าเสือ งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ นั่นนี้ไม่มีอะไรค่ะในข้างหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะคะ ทิพย์อุบลค่ะนั่น ทิพย์อุบลงวดนี้ค่ะ เด่น2ค่ะ20 24 2 7 6 6 0 6 4 6 7ค่ะ8 8 0 8 4 8 7เลยค่ะเด่นหลักร้อย2 4 6 8ค่ะล่างค่ะเด่น1 5 7ค่ะถ้า1 1 5 1 8 1 9 7 7 5 7 8 7 9เลยค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ประชานิยมเข้าแค่ตัวเด่นนะงวดที่แล้ว ทั้งเล่มเลย อ้าว เลขประชานิยมค่ะหน้านี้2ตัวค่ะ0กับ9นะคะจับให้มี0 4 0 5 0 7 0 8 9 4 9 5 9 7 9 8จ้า3ตัว1 0 4 3 9 5 7 9 8ค่ะล่างค่ะ2ตัวล่าง4กับ6 4 1 4 3 4 8 4 9 6 1 6 3 6 8 6 9เลยค่ะ งวดที่แล้วหลุด ทั้งบนทั้งล่างเลย ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปหน้านี้เลขหยดเทียนหลักร้อย ศิลามณีชี้ทางรวยงวดนี้ค่ะ เอาบนสุดเลย เอาประมาณนี้2กับ9นะคะงวดนี้มี2 5 2 6 9 1 9 2 2 7 2 8 9 5 9 6ค่ะเด่นหลักร้อยงวดนี้ค่ะเลขหยดเทียนมี0 2 4 6ค่ะ อาจารย์ศิลามณีงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะหลักร้อยข้างล่างนี่ก็ไม่เข้านะหลุดนะ จะไม่มี3ตัวตรงนี้ค่ะ3ตัวตรงนี้ทวีโชคลาภให้เด่นที่2 5 8ค่ะ52มา2 1 2 4 2 6 2 7 5 5 1 5 4 5 6 5 7 8 1 8 4 8 6 8 7ค่ะ ชุด3ตัวทีเด็ดตรงนี้เลยค่ะแค่ไปดูได้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะต้องติดมาสักตัวถึง2ตัวเลยนะคะส่วนใหญ่เขาจะเข้าแค่ตัวเด่นนะคะตรงนี้เข้าบ่อยมากเลยทวีโชคลาภงวดที่แล้วก็เข้า ทั้ง1ทั้ง4เลยติดมาหลัก10หลักหน่วยนะ ก็จะประกบไม่เข้านะคะแต่เข้าตัวเด่นดีมากเลย ประมาณนี้ค่ะ งวดนี้ให้2 5 8เอ้ย ตัวเลขแปลกอยู่นะศูนย์พญาเลขค่ะ ศูนย์พญาเลขงวดนี้เด่นหลัก10เด่นหลักหน่วยค่ะจับประกบตามนี้เลยนะจ๊ะมี1 4 1 6 1 7 3 4 3 6 3 7 9 4 9 6 9 7เม็ดเดียว3ค่ะจัดเต็ม37ค่ะ งวดที่แล้วเข้าตรงๆค่ะ41ค่ะ ตรงนี้เลย งวดนี้น่าสนก็เลข6 16 36 96บ่ เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ2ตัวล่างค่ะ2ตัวล่างค่ะประกบหลัก10หลักหน่วยมี0 2 0 5 0 9 6 2 6 5 6 9 8 2 8 5 8 9เม็ดเดียว09ค่ะ2ตัวล่างไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว ออก46ให้36 56ข้ามไปข้ามมา นาทีสุดท้ายให้เด่นที่4ค่ะงวดนี้ มี40 43 47 48 1 43 6 48ล่างเม็ดเดียว1ค่ะ12 15 16 19ค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้าจ้าล่างเข้าที่6ตัวเดียว เข้าที่ตัวเด่นนะคะแต่ไม่มี6 4 4 6ให้6 5 6 3ประมาณนี้ค่ะตรงนี้ค่ะศิษย์เอกคุณอิน บนสุดเลย2ตัวมี2 5 6นะคะ2ตัวก็จะมี2 0 2 3 2 7 2 8 5 0 5 3 5 7 5 8 6 0 6 3 6 7 6 8เลยค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่1ตัวเดียวมาหลัก หน่วยบนให้1 4ด้วยติดถือว่าติดที่บนนะคะออก4 1ประมาณนี้ค่ะถือว่าเข้านะ ท้ายปกแล้วค่ะหลังปก ประชานิยมงวดนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยสุขหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ